การทำนาบัวถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาอาชีพอื่น ทดแทนการทำนาข้าว เนื่องจากเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อย แต่ต้องอาศัยความขยันอดทน รู้จักการขายและหาตลาด ตำบลเกาะโพธิ์เป็นอีกหนึ่งตำบลในอำเภอปากพลี เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนาปี เก็บเกี่ยวผลผลิตปีละหนึ่งครั้ง ผลผลิตต่อไร่ต่ำ ประมาณ 500 กิโลกรัม ซึ่งราคาค่อนข้างต่ำ เนื่องจากเป็นข้าวที่นำไปแปรรูป ทำให้เกษตรกรบางส่วนปรับเปลี่ยนจากนาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น นางจำลองอยู่คุ้ม เกษตรกรหมู่ที่ 4 ตำบลเกาะโพธิ์ เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จกับการปรับเปลี่ยนกิจกรรม จากนาข้าวไปทำนาบัว โดยก่อนหน้าที่จะมาทำนาบัวนี้ ป้าได้รับที่ดินมรดกจำนวน 7 ไร่ และมีการทำนามาโดยตลอดจำนวน 5 ไร่ ต่อมาเมื่อปี 2552 ได้เปลี่ยนจากนาข้าวมาปลูกผักกระเฉดจำนวน 2 ไร่ และขยายเป็น 3 ไร่ ส่วนอีก 2 ไร่เลี้ยงปลา เนื่องจากการทำนาประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตต่ำ ดินเสื่อมโทรม ต่อมาปี 2556 ได้เปลี่ยนจากนาผักกระเฉดมาปลูกบัว เนื่องจากการปลูกผักกระเฉดประสบปัญหาเหี่ยวเฉาจากการฉีดพ่นสารเคมีของเกษตรกรใกล้เคียง อีกทั้งยังเห็นเพื่อนบ้านทำนาบัว จึงหันมาลองทำบ้าง โดยเริ่มจากปลูกบนพื้นที่ 1 ไร่ และขยายเป็น 5 ไร่ สำหรับพันธุ์บัวที่นำมาปลูกคือบัวฉัตรสองสี ได้แก่สีขาวและสีชมพู บัวฉัตรสีขาวเรียกว่าบัวสัตตบุษย์ ส่วนสีชมพูเรียกว่าบัวสัตตบงกช ขั้นตอนในการปลูกก็ไม่ยุ่งยากมากนัก เริ่มจากไถตีเทือก แล้วนำไหลมาดำเหมือนกับดำนา พื้นที่ 1 ไร่ใช้ไหลประมาณ 20 ไหล กระจายให้ทั่วอัน หลังจากดำไปแล้วประมาณ 2 เดือน ก็สามารถเก็บดอกบัวขายได้ การบำรุงรักษาหลังจากดำไหลไปแล้วจะใส่ปุ๋ยยูเรียทุกๆ 10 วัน อัตราการใส่ไร่ละ 2 กิโลกรัมต่อครั้ง การปลูกหนึ่งรอบจะอยู่ได้ประมาณ 4 เดือน หลังจากครบกำหนด 4 เดือนแล้วบัวจะโทรม ก็จะตีเทือกแล้วปลูกใหม่ ในพื้นที่ 5 ไร่จะสลับกันปลูกใหม่ เพื่อให้บัวสวยและมีดอกเก็บตลอดทั้งปี การเก็บดอกบัวจะทำในช่วงเย็นประมาณ 4 โมงเย็น หลังจากที่เก็บแล้วจะนำมาตัดแต่งและกำเป็นกำ กำละ 10 ดอก แล้วนำไปส่งให้กับร้านดอกไม้ในเมืองนครนายกจำนวนสองร้าน ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นเวลาตี 5 ครึ่ง ในราคากำละ 10 บาท โดยวันปกติจะเก็บส่งให้ร้านดอกไม้ประมาณ 200-400 ดอก แต่ในวันพระและวันโกนจะเก็บส่งประมาณ 600-800 ดอก และจำหน่ายด้วยตนเองที่ตลาดท่าแดงที่อำเภอปากพลี ปัจจุบันป้าจำลองมีรายได้จากการจำหน่ายดอกบัวเดือนละ 14,000 ถึง 16,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ได้สบายๆ